สวัสดีค่ะ Bonjour bonjour สวัสดีจากฝรั่งเศสนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะพามาเก็บผักชีนะคะ เราต้องรีบเก็บนะคะ เพราะว่ามันจะไม่ทันหน้าหนาวแล้วค่ะ ตอนนี้มันเริ่มหนาวแล้วนะคะ เราก็จัดการถอนรากถอนโคนนะคะ เฮากะสิเอาฮากมันนะคะ เอาฮากมันก็คือเอารากมันนะคะ ไปเก็บไว้ในช่องฟรีซนะคะ ไว้ทำน้ำซุปนะคะ ตอนหน้าหนาวนะคะ แล้วก็ผลผลิตดีมากเลยค่ะ เราก็จะเอาไปฝากเพื่อนๆคนไทยด้วยกันนะคะ วันนี้เราก็สิฟ้าวนะคะ ฟ้าวก็คือรีบนะคะ รีบเก็บเพราะว่าวันนี้เราจะเข้าเมืองไปเจอเพื่อนๆพี่ๆคนไทยนะคะ อันนี้ก็เป็นความภูมิใจเล็กๆนะคะ ที่เราปลูกผักกินเองนะคะ เป็นผักปลอดสารพิษค่ะ 100% เลยนะคะ เดี๋ยวปีหน้าหน้าร้อนนะคะ ก็ตั้งใจว่าจะปลูกอีกนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ